ผักแขยงเนี่ยจะมีสรรพคุณทางยาค่อนข้างจะเยอะนะครับช่วยในการเจริญอาหารใช้เป็นยาขับลมลดไขมันอุดตันในเส้นเลือดผักแขยงเนี่ยสามารถจะขยายพันธุ์ได้สองวิธีก็คือใช้เมล็ดพันธุ์แล้วก็อีกวิธีหนึ่งใช้ลำต้นนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาขยายพันธุ์ด้วยการใช้ลำต้นนะครับเราก็เอาดินปลูกเนี่ยใส่กระถางการใส่ดินในกระถาง เราก็จะใส่ให้ต่ำกว่าขอบของกระถางเนี่ยประมาณสองนิ้วหลังจากนี้เราก็รดน้ำวิธีการปลูกนะครับเราก็จะ เอาส่วนที่เป็นโคนต้นเราก็จะจิ้มลงไปหนึ่งข้อตานะครับ จิ้มลงไปบริเวณริมกระถางหนึ่งข้อตาแล้วก็เราก็จะโน้มโน้มกิ่งลงโน้มลำต้นลงให้เขาติดดินนะครับ เพราะว่าผักแขยงเนี่ยเขาจะเกิดต้นใหม่ทุกข้อตานะครับข้อตาละสองต้นแล้วก็มีรากทุกข้อตา กระถางแบบนี้นะครับเราจะวางให้เขาห่างกันประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วนะครับแต่ละต้นนะครับเขาจะขึ้นมาเต็มกระถางเลย หลังจากที่เราปลูกแล้วนะครับเมื่อเราได้ลักษณะนี้แล้วเนี่ยเราก็จะเก็บไว้ในที่ร่มหลังจากที่เขาแตกยอดใหม่นะครับอีกไม่เกินสามสัปดาห์จะเติมน้ำโดยการเอาน้ำขังหลังจากที่เราปลูกแล้วสามสัปดาห์เราเติมน้ำนะครับนับไปอีกสามสัปดาห์นะครับเราสามารถเก็บรับประทานได้เลยเมื่อเราเด็ดขึ้นมาแล้วต่อไปตัวที่เป็นตอของผักแขยงเนี่ยเขาก็จะแตกต้นใหม่ขึ้นมาอีกก็คือเราปลูกครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะอยู่ได้นานมากถ้าเราปลูกแล้วครั้งหนึ่งนะครับเราจะเก็บรับประทานได้อยู่เกินปีหนึ่งนะครับวิธีนี้นี่รับรองว่าปลูกแล้วเนี่ยมีผักรับประทานแน่นอนครับ